สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็วันนี้ครับ gameplay หรือไม่ใช่ gameplay เกม FC Online ครับได้อัปเดต gameplay ใหม่เอ้ยไม่ใช่ gameplay ใหม่ roster อัปเดตใหม่ครับ FP 285 แล้วก็มีเสื้อมีอะไรที่อัปเดตใหม่นะ ใครยังไม่ติดตามก็ติดตามหน้าเพจ FC Online ได้ นะครับ ก็วันนี้ครับหลายคนอยากให้ผมทำคลิปมาก แล้วก็ถามผมมาเยอะมากเวลาผม stream แล้วก็คือนี่ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ครับ เกมตอนนี้สามารถใส่พลังแฝงได้แล้วนะครับสำหรับนักเตะที่มีคลาสบวก8ขึ้นไปหรือ full สีทองขึ้นไปนะครับ สามารถ full บวก8ได้แล้วนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนให้ดูกันคลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยแล้วกัน แต่ก็จะอธิบายคร่าวๆให้พอเข้าใจแล้วกันนี่ครับเริ่มมาที่กองหน้าครับ striker ครับนี่เวลาวิธีการเปลี่ยนพลังแฝงก็คือกดตรงนี้นะครับนี่เลือกพลังแฝงแล้วกดคลิกได้เลย นะครับ พลังแฝงที่สำคัญนะครับ ของกองหน้าเป้า ถ้ากองหน้าคุณไม่มีพลังแฝงนะ ผมแนะนำให้ก็คืออันแรกครับ Finesse Shot ครับ อันนี้คือดีมาก Finesse Shot นะครับ เหมาะกับการใส่กองหน้าครับ1 Finesse Shot นะ 2 คือ Power Header ครับหม่งบอลได้ดี นะครับสำหรับกองหน้าครับ แล้วก็อันที่ 3 ใช่ไหม อันนี้คือผมอิงจากเซิร์ฟเวอร์เกาหลี หรือจากที่ผมเป็นนักแข่งหรือจากที่ผมแข่งมาด้วยนะที่แบบนักแข่งส่วนคนเอ้ยนักแข่งส่วนคนนักแข่งส่วนมากใช้นะครับ ก็คือเนี่ยครับอันดับ 1 คือ Finesse Shot ครับ 2 คือ Power Header ครับ อันที่ 3 คือพลังแฝงปอดครับ อันปอดคืออันนี้ครับ ถามว่าเอ้าใส่ปอดทำไมอ่ะปอดอยู่กองหน้ามันก็วิ่งน้อยจะใส่ปอดทำไม ปอดมันไม่ได้ช่วยให้ แรงเพิ่มขึ้นอย่างเดียวนะครับ ปอดเนี่ยมันทำให้ AI เราไม่ค่อยเอ๋อครับ เวลาเราโดนนำหรือเวลาเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนปอดนะ พลังแฝงเนี่ย Second Wing หรือ Second Y เนี่ยครับที่เกาหลีนี่ใช้กัน มีนักแข่งคนหนึ่งของเกาหลีอ่ะใช้ทุกตำแหน่งเลยนะ ยกเว้นโกคือใส่พลังแฝงปอดหมดนะครับ ปอดคือมันทำให้นักเตะไม่เหนื่อยครับ1 2คือทำให้นักเตะเราไม่เอ๋อแล้วก็ AI เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ นะครับ สำหรับปอดนะพลังแฝงปอดนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกองหน้านะ แต่ถ้าเกิดกองหน้าที่มีพลังแฝงครบแล้วก็ ผมแนะนำใส่พวก ถ้าส่วนมากนะที่เกาหลีใช้จะเป็นพวก swerve ครับส่งบอลหรือไม่ก็เล่นอันนี้ก็ได้ เล่นลูกผลักโผนก็พอได้ ลูกผลักโผนก็คือเล่นแบบว่าท่ายากอะประมาณนี้ครับ ส่วน Speed Dribble กับ Tactical Dribble ไม่มีใครใส่นะครับ ที่ประเทศเกาหลีนะ ผมย้ำว่าจากประเทศเกาหลีด้วยนะ จากที่ผมแข่งมาด้วยนะครับ ไม่มีใครใส่นะครับ Speed Dribble กับ Tactical Dribble ไม่มีผลนะ ถ้าถามผมนะ ทุกคนลองสังเกตคำว่า AI ดูก็ได้ครับ เนี่ยมันจะมี AI AI คือโหมด Manager นะครับ อันนี้คือจากที่คนเกาหลีเขาบอกผมมาด้วยนะ ลองดูแล้วกันว่าเชื่อหรือไม่เชื่อนะ เพราะบางคนก็แบบคิดว่ามันมีผลจริงครับ ผมใส่แล้วแม่งเลี้ยงบอลดี หรืออะไรก็แล้วแต่ลองตัดสินใจดูเอาเองครับว่ามันเห็นผลจริงไหมแต่ถ้าถามผมนะ ไม่มีผลครับ มีหรือไม่มีเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับกองหน้าตัวเป้านะ อันดับหนึ่งก็คือ Finesse Shot นะครับ ถ้ากองหน้าคุณยังไม่มีนะ1 Finesse Shot 2 Power Header นะครับ3ก็พวก เอ้ย3ก็พวกปอดหรือพวกอะไรพวกนี้นะครับนะ ส่วนกลางรุกครับ กลางรุกก็จะเหมือนกองหน้าแหละ กลางรุกก็จะใส่เป็น ถ้าถามผมใส่ Power Header ครับ กับใส่ปั่นเนี่ยแหละ ก็คือเหมือนกองหน้าเลย เหมือนกองหน้าเลย แต่ว่าเบอร์3เนี่ย ผมจะแนะนำเป็น swerve ครับ ก็คืออันนี้นะครับ เป็นการสามารถส่งบอลได้ดีนะครับ อันนี้ก็เหมาะกับCAM นะครับ เพราะว่ามันต้องแทงซ้ายแทงขวาเนาะ แทงทะลุช่อง ก็เหมาะกับกองกลางตัวรุกอย่างมากนะครับ แต่ผมใส่เป็น Power Header แล้วกัน เพราะว่าเบนเซม่าผมไม่มีพลังแฝงหม่งครับ ซึ่งหม่งบอลมันก็ใช้งานได้ดีเลยสำหรับ CAM อะเนาะ มันมีจังหวะที่เติมขึ้นไป ในกรอบเขตโทษอะไรเงี้ย มันต้องหาตัวที่แบบจบสกอร์ดีๆหม่งดีๆ ผมใส่เป็น Power Header นะครับสำหรับกลางรุกนะ ส่วนปีกนะครับ ปีกสองข้างเลยก็คือ ปีกเนี่ยก็เหมือนกองหน้าแหละ ส่วนมากพลังแฝงอาจจะไม่ค่อยซับซ้อนมากครับ ปีกก็จะใส่เป็น Power Header ครับ Power Header คือเบอร์1นะครับ Power Header คือเบอร์1นะครับ เบอร์2จะเป็นพลังแฝงปอดนะผมให้ปอดเบอร์2ปอดกับ swerve พอๆอันดับ3ก็เป็น swerve ครับสำหรับปีกนะครับ แต่ถ้าปีกคุณยังไม่มีพลังแฝง ยังไม่มีพลังแฝงปั่นเนี่ยใส่ปั่นก่อนนะครับ แต่ว่าอันนี้มันมีแล้วไงเลยใส่ไม่ได้แล้วครับนะก็ใส่เป็น Power Header แล้วกันครับ Power Header ก็ช่วยจังหวะเกมรุกจังหวะอะไรอย่างงี้เนาะ บางทีมันมีช็อตที่แบบมันเติมขึ้นไปแล้วเราต้องมงอะเนาะ ก็ต้องหาตัวที่แบบมงดีๆหน่อยก็ใส่เป็น Power Header นะครับ หรือใส่ตามผมก็ได้ครับก๊อปตามผมเลยก็ได้สำหรับ ใครที่ขี้เกียจปรับแล้วอะไรเงี้ยก็ปรับตามผมได้เลยครับโหดแน่นอนการันตีนะครับ แล้วก็กลางรับครับ CDM มาคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะ แต่ก็อาจจะไม่สั้นมากหรอก กลางรุกก็นี่ครับ เจ้าเนเวส ก็คือ กลางรับเนี่ย อันดับ1คือ Finesse Shot ครับ เบอร์1นะ ที่แบบดีๆนะ เบอร์2คือ Swerve ครับ เพราะว่ากลางรับต้องเป็นตัวที่จ่ายบอลได้ดีครับนะ เบอร์2ให้ Swerve นะครับ เบอร์3ผมให้เป็น อันนี้ครับ เล่นได้ดีแม้ทีมจะโดนนำอันนี้ก็ดีเหมือนกันปอดนะครับ ผมให้เป็น3อันนี้นะ ส่วนพลังไดท์เทคเกอร์อะไรอย่างงี้ไม่ค่อย มีผลมากครับ ไม่ค่อยมีผลมากในการเล่น 1-1 นะ ย้ำว่าในการเล่น 1-1 ครับ ไม่ค่อยมีผลมาก แต่ถ้าใน Manager อันนี้ก็ต้องไปลองดูว่ามีผลหรือเปล่า นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ top 3ก็คือปั่น ปั่น swerve แล้วก็ พลังแฝงปอดนะครับ ส่วนอันนี้ครับคิมมิดนะ เนี่ยทุกคนลองสังเกตคิมมิดดูก็ได้ คิมมิดคือจะมีพลังแฝงครบเลยนะครับ swerve Finesse Shot Long Shot อะไรพวกนี้ long pass นะครับ ก็ผมจะใส่เป็นพลังแฝงปอดให้มันนะครับ พลังแฝงปอดให้มันนะ อันนี้ก็คือจะดีนะครับ พลังแฝงปอดเด้อ นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลย นะครับ ประมาณนี้สำหรับตำแหน่งแล้วก็ แบ็กซ้ายครับแบ็กซ้ายผมก็ใส่ปอดเหมือนเดิมครับปอดคือเบอร์1เลยนะถ้าแบ็กนะปอดคือเบอร์1ส่วนที่เกาหลีเขาใช้กันปอดเบอร์1นะเบอร์2จะเป็นแฟร์ครับแฟร์เนี่ยทุกคนเห็นไหมชอบเล่นลูกทักษะเนี่ยนะครับแฟร์เนี่ยคำว่าแฟร์เนี่ยแฟร์จริงๆแล้วอ่ะมันทำให้เราเลี้ยงบอลเร็วขึ้นนะเว้ยอันนี้คือคนเกาหลีบอกผมมานะแล้วก็เล่นจริงก็ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะเกี่ยวนะซึ่งพลังแฝงเนี่ยน้องวันเดอร์08ใช้นะครับในการเล่นแบ็คในการแข่งขันทัวร์ที่ผ่านมานะในการแข่งขันที่เกาหลีนะน้องวันเดอร์ก็ใช้พลังแฝงแฟร์รวมถึง DRX ชาน DRX ชานวันเดอร์เนี่ยใช้พลังแฝงนี้ให้กับแบ็คซ้ายนะครับ ก็ หลักๆก็ top 3ก็จะเป็นเนี่ยพลังแฝงปอดเบอร์1แล้วหมายถึงอันนี้หมายถึงส่วนตัวผมนะปอดเบอร์1หรือถ้าใครอยากให้มันเลี้ยงบอลพิ้วๆก็ใส่เป็นแฟร์ก็ได้ ส่วนเบอร์หรือถ้าใครอยากส่งบอลดีๆก็ swerve นะ top 3นะผมให้ swerve นะครับก็คือปอด swerve แล้วก็แฟร์นะแฟร์ทำให้เราเลี้ยงบอลเร็วขึ้นนะอันนี้เกี่ยวนะบอกก่อนอันนี้เกี่ยวนะครับ นะ แบ็คซ้ายขวาก็เหมือนกันนะส่วนพลังแฝงสีทองเนี่ยเพื่อหลายคนมีบวก10นะครับหรือบวก12ในแผ่นนี้ก็คือถ้าแบ็คเนี่ยผมแนะนำเป็น chaser ครับ1 chaser 2กับ fighter ครับ3เป็น wide tackle นะครับ ส่วนโกก็มีอันเดียวนะที่เหลือก็ประมาณนี้ครับส่วน CB นะ CB ก็อันดับ1ผมให้เป็น power header ครับอันดับ1นะ center back อันดับ1 power header อันดับ2เป็น อันนี้ครับ acrobatic clearance ก็คือ สามารถเล่นลูกผาดโผนหรือสามารถเคลียร์บอลท่ายากหรืออะไรพวกนี้ได้ดีครับเบอร์2ผมให้อันนี้นะ ส่วนเบอร์3ก็ให้เป็นปอดครับปอดนี่คือจะดีมากนะผม recommend เลยปอดดีจริงๆครับมันทำให้ความอึดเราไม่หมดทำให้นักเตะเราไม่เหนื่อยแล้วก็ทำให้เรานักเตะเราไม่เอ๋อด้วยจะมีช็อตเอ๋อน้อยลงนะครับเนี่ยผมใส่เนี่ยใส่ตามผมเลยก็ได้นะครับเนี่ยดูดิเนี่ย นะครับส่วนโกนะโกก็คือ อันดับ1จะเป็นอันนี้ครับ come for cross เนี่ยอันดับ1นะอันดับ2เป็น sweeper keeper นะก็คือโกมันจะแบบมีเพิ่มการมองเห็นของโกน่ะจะเซฟกว้างขึ้นนะครับเบอร์3เป็น11เบอร์4เป็น long throw ก็ได้แล้วก็อะไรพวกนี้ก็ได้ลองดูครับโก ก็ประมาณนี้แหละสำหรับสอนปรับพลังแฝงหรือสอนเปลี่ยนพลังแฝงให้มีประสิทธิภาพมากสุดในแผ่นนี้นะก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มของผมลิงก์ด้านล่างเลยนะครับก็ใครชอบใจหรือใครอยาก support ก็สมัคร member ได้หรือฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยละกันใจดีก็ donate กันได้นะครับก็ประมาณนี้คลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ